어, 렘넌트가 만들어야 되는 묵상운동입니다.
การเคลื่อนไหวการใคร่ครวญที่แรมแนนต้องสร้างขึ้นครับ
꼭 기억해야 됩니다.
ขอให้จดจำเอาไว้นะครับ
불신자 왕이 보고 한 얘기입니다.
นี่คือคำพูดของกษัตริย์ที่เป็นผู้ไม่เชื่อได้พูดครับ
너는 정말 여호와의 신에 충만한 자구나.
ว่าเธอเป็นคนที่เต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณของพระยาเวห์
나는 이런 사람을 처음 봤다.
เราไม่เคยเห็นใครที่เป็นแบบนี้
너를 총리로 세우겠다.
เราจะให้เธอเป็นนายก นี่คือคำพูดที่กษัตริย์พูดครับ
왕이 한 말입니다. 어, 렘넌트는 이런 그 망대를 반드시 갖고 있어요.
แรมแน้นจำเป็นที่จะต้องถือของป้อมปราการแบบนี้ไว้เสมอ
사실은 여러분을 파수꾼으로 세운 거예요.
ความ เป็นจริงคือพระองค์ทรงตั้งเราให้เป็นคนยามครับ
이 파수꾼은 망대가 있어요.
และคนยามนี้ต้องมีป้อมปราการ
이 망대는 그냥 망대가 아니고 움직이는 망대.
ป้อมปราการนี้ไม่ใช่ป้อมปราการทั่วไปแต่เป็นป้อมปราการที่เคลื่อนที่ครับ
그래서 세계화하는 여정으로 가는 거예요.
แล้วเข้าไปสู่การเดินทางที่จะไปสู่ระดับโลก
가는 곳곳에 중요한 생명운동이 일어나야 돼요.
แล้วในทุกๆที่ที่ไปมีการเคลื่อนไหวชีวิตเกิดขึ้น
이게
นี่คือป้ายบอกทางครับ
이정표입니다. 이걸 보면서 렘넌트는 이제 선교 발판을 만들어요.
เพราะฉะนั้นแรมนั้นต้องทำการสร้างฐานสนับสนุนของการทำภารกิจครับ
오늘 제목은 렘넌트의 선교 발판.
หัวข้อในวันนี้คือฐานสนับสนุนพันธกิจของแรมนั้น
이게 되어줘야 이게 발판이 되는 거예요.
สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นครับ มันถึงจะกลายเป็นฐานสนับสนุนได้
그래서 에, 세 가지 꼭 기억해야 돼요.
เพราะ ฉะนั้นต้องมีสามสิ่งที่ต้อง
기준입니다.
จดจำเอาไว้ครับ นี่คือมาตรฐาน
렘넌트는
แรมนั้น
이삼칠이 되는 게 기준이에요.
แรมนั้นต้องเป็นสองสามเจ็ดได้ นี่คือมาตรฐานครับ
그 중에
แล้วในนั้น ที ซีเค
티씨케이는 오천 종족 살리는 게 기준입니다.
การกอบกู้ ห้าพัน ชนชาติคือมาตรฐานครับ
그 중에 전혀 삼문화권 반대쪽에 있는 사람들이 있어요.
แล้วก็จะมีผู้คนที่อยู่ในวัฒนธรรมตรงข้ามของวัฒนธรรมที่สาม
아예 문화권이 전혀 없는
หรือก็คืออยู่ในเหล่ารุ่นหลังที่ไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรม
후대들도 있어요.
เลย
그래서 저는 단어를 이렇게 쓴 겁니다.
ผมก็เลยใช้เป็นศัพท์นี้ครับ ซี ซี เค และ เอ็น ซี เค
그래서 여러분들이 이삼칠이 기준인 이유가 뭡니까?
แล้วเหตุผลที่สองสามเจ็ดเป็นมาตรฐานเพราะอะไรครับ
왜 애굽으로 보냈죠?
ทำไมถึงส่งไปที่อียิปต์
바보라도 눈치채.
เราต้องเข้าใจนะครับ
안 가니까 보냈지.
เพราะว่าไม่ไปก็เลยต้องส่งไป
갈 사람이 없어요.
ไม่มีใครจะไปครับ
갈 만한 사람을 찾았는데 그게 요셉이에요.
แล้วคนที่น่าจะไปพระเจ้าเจอนั่นก็คือโยเซฟพระเจ้าก็เลยตัดสินใจที่จะส่งไปที่อียิปต์
그래서 애굽으로 보내기로 한 겁니다. 왜냐? 거기에 이삼칠 나라예요.
เพราะว่าอะไร เพราะที่นั่นมีสองสามเจ็ดอยู่ครับ
이게 기준입니다.
นี่คือมาตรฐาน
아수르 나라가 와서요,
ถึงยุคของซีเรียครับ
이스라엘 집어삼킨 거예요.
เขาครอบครองอิสราเอล
그래가지고 남자들을 잡아가서 전 세계의 노예 시장에 팔은 겁니다.
แล้วนำเด็กผู้ชายไปนะครับแล้วขาย
왜 그렇습니까?
ออกเป็นทาส
이삼칠 현장으로 보낸 겁니다.
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าส่งไปสู่ทุ่งนาสองสามเจ็ดเราต้องจดจำไว้ครับ
꼭 기억해야 돼요. 렘넌트 알면 쉽게 할 수 있어요.
ถ้าแรมนั้นรู้นะครับจะรู้ได้อย่างง่ายๆแต่ก็ยังไม่เข้าใจ
그래도 못 알아들어요. 이번에는 나라가 바뀌었어요.
รอบนี้ประเทศก็เปลี่ยนอีกครับ เป็นอาราม
아람 나라가 공격하기 시작했어요.
อารามโจมตีครับ
아람 나라는 아람어를 세계적으로 쓸 수 있을 만큼 세계화된 나라.
เป็นประเทศที่ไปสู่ระดับโลกที่คนทั่วโลกใช้ภาษาของประเทศของเขา
그리로 보내.
พระเจ้าก็เลยส่งไป
저, 저, 그래도 못 알아들어.
แล้วก็ยังไม่เข้าใจอีก
바벨론
ส่งไปที่บาบิโลนครับ
백이십칠 나라를 현재 움직이고 있는 어마어마한 나라를 보냅니다.
ส่งไปที่ประเทศส่งไปในประเทศที่ปกครองหรือสามารถขับเคลื่อนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประเทศได้
드디어
แล้วในที่สุด
로마로.
ส่งไปที่โรมครับ แล้วในนี้มีอะไรครับ
여기는 뭐가 있습니까? 모든 길은 로마로.
ทางหลวงทั้งหมดไปสู่โรม
여기다가 복음 간 사람을 보냅니다.
พระเจ้าก็เลยส่งคนที่มีข่าวประเสริฐไปที่นั่น
그래야 세계 흑암을 막을 수 있습니다.
ถึงจะ สามารถยับยั้งความมืดของโลกได้
어, 여러분은 여러분의 가치도 잘 모를 뿐만 아니라
ทุกท่านครับ
복음의 가치를 잘 모르고 있어요.
ทุกท่านไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองและมากไปกว่านั้นไม่รู้จักคุณค่าของข่าวประเสริฐครับ
복음 한 군데 우리나라 탁 떨어지면요, 우리나라 흑암을 전부
ถ้าข่าวประเสริฐหยดลงในประเทศเกาหลีอำนาจมืด ทั้งหมดจะถูกทำลาย
개인 구원도 일어나지만은 흑암이 무너져요.
แน่นอนว่าความรอดส่วนตัวจะเกิดขึ้นแต่อำนาจมืดจะล่มสลายครับ
그래서 선교사님이 중요해요.
นั่นเป็นเหตุผลที่มิชชันนารีนั้นสำคัญ
선교사가 복음 들고 간다면
ถ้ามิชชันนารีถือ ของ
거기는 빛이 비칩니다.
ข่าวประเสริฐและไปที่นั่นที่นั่นจะมีแสงสว่างถูกฉายออกครับ
여러분도 꼭 기억해야 됩니다.
และนั้นต้องจดจำสิ่งนี้เอาไว้
그 중에 티씨케이들은요, 오천 종족
แล้วในนั้น ที ซี เค ต้องกอบกู้ ห้าพัน ชนชาติครับ
거기에는 반드시
และในที่นั่น มีสาวกถูกซ่อนไว้อยู่และถูกเตรียมไว้
제자가 예비됩니다. 이번에 오는 인물들 중에 많이
แล้วก็จะมีผู้คนมากมายที่เป็นสาวกที่จะมาในครั้งนี้
들으세요. 이 제자가 오천 종족의 렘넌트를 또 살리게 됩니다.
และเหล่าสาวกที่มานั้นก็จะกอบกู้แรมแน้นใน ห้าพันชนชาติอีกครับ
그 중에 키가 뭡니까?
ในนั้นกุญแจหลักคืออะไรครับ ผู้ที่มีความสามารถครับ
인재들이 나옵니다. 이게 우리 티씨케이들이 봐야 될 눈입니다.
นี่คือสายตาของ ที ซี เค ที่ต้องมองเห็นครับ
자,
ต่อมา
이 사람들은요, 뭘 알아야 되나?
คนเหล่านี้ต้องรู้จักอะไรครับ
후진국의 병들이 있어요.
ก็จะมีโรคของประเทศด้อยอำนาจครับ
아니, 몸 치유해야 돼요.
เขาต้องเยียวยาร่างกายครับ
네, 선진국의 병이 있어요.
แล้วก็จะมีโรคของประเทศมหาอำนาจ
다 있지만 주로 이 사람들은
มีโรคมากมายครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรคทางจิตครับ
정신적인 병이 많아요. 자, 여기에 따라가야 되니까
และเพื่อที่จะตามประเทศมหาอำนาจ
이 중진국의 병이 있어요.
ก็จะมีโรคของประเทศที่อยู่ระหว่างกลางครับ
이 사람들은 선진국에 어딘가 붙어야 되기 때문에 사상적인 병이 있어요.
เขาก็เลย มีความป่วยในด้านของแนวความคิด
예, 저 뭐 북한은 이제 러시아에 붙어야 되니까 중국에 붙어야 되니까 공산주의라는 다.
ยกตัวอย่าง เช่น เกาหลีเหนือก็ต้องตามรัสเซีย เขาก็เลยเป็นแนวความคิดของคอมมิวนิสต์
또 우리 한국 그거 하면 안 되니까 또 민주주의라.
แล้วเพราะเกาหลีจะทำแบบนั้นไม่ได้ก็เลยต้องไปประชาธิปไตย
근데 이제 제일 문제가 후진국은 아예 노예가 되는데 중중, 중진국이 문제.
แต่ว่าประเทศด้อยอำนาจนะครับ เขาเนี่ยเป็น ทาสแต่ว่าประเทศที่อยู่ระหว่างกลางเนี่ยมันปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ
어딘가를 선택을 해야 돼요. 그래서 그 혼란이 역사적으로 계속돼요.
เพราะ เขาต้องเลือก และความสับสนสิ่งนี้มัน เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของเรามาโดยตลอดครับ
자, 이런 병을 고치려고 하면은 렘넌트를 해야 돼요.
เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะรักษาสิ่งนี้
꼭
แรมแน้นท์
기억해야 됩니다.
ต้องเป็นผู้รักษาและเยียวยาพวกเขาขอให้จดจำสิ่งนี้ไว้
우리 렘넌트들은 이걸 놓고 질문해야 돼요.
เพราะฉะนั้นแรมแน้นท์ต้องถือครองสิ่งนี้และตั้งคำถามครับ
왜 이때 나를
ทำไมพระองค์จง พระองค์ทรง
그걸 찾아내야 돼요.
เรียกเราณตอนนี้เราต้องค้นพบสิ่งนี้ ให้เจอ
그러면 세 가지가 나올 거예요.
ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะเจอสามสิ่งครับ
왜 이 교회 나를 부르실까?
ทำไมพระเจ้าถึงเรียกเราในคริสตจักรนี้
아무리 작은 교회라도 또 왜 이 교회는 하나님 나를 부르실까?
ไม่ว่าจะ เป็นคริสตจักรที่เล็กแค่ไหนทำไมพระเจ้าถึงเรียกเราในคริสตจักรนี้
그러면 세 가지가 나와요.
ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะค้นพบสามสิ่งครับ ความแน่นอนครับ
당연성. 하나님이 나를 필요로 하셨다.
และพระเจ้าทรงจำเป็น
필연성.
ความจำเป็นครับ
하나님의 절대 계획.
และมีแผนการโดยเด็ดขาดของพระเจ้า
네, 절대성.
นั่นคือโดยเด็ดขาด
세 가지로.
เราต้องตระหนักสามสิ่งนี้ครับ
당연성.
ความแน่นอน
하나님이 우리 부모님을 이 동네 보내서 할 수 없이 나는 여기 와서 당연성.
พระเจ้าทรงส่งพ่อแม่ของเรามายังพื้นที่นี้ เราก็เลยมาคริสตจักรนี้
하나님
มันเป็นความ แน่นอน
부모님이 미국에 이민을 가서 할 수 없이 나는 거기 태어난 거예요.
พระเจ้าส่งพ่อแม่ไปที่อเมริกา แล้วเราก็เกิดที่อเมริกา มันเป็นสิ่งที่แน่นอนครับ
당연성. 그러나 두 가지,
แต่สองสิ่งนี้เราก็ต้องถามอีกครับ
왜 나를,
ว่าทำไมถึงเป็นเราและเพื่ออะไร
무엇을 절대성.
นั่นคือโดยเด็ดขาดครับ
렘넌트는 꼭 이렇게
แรมนั้นต้องค้นพบสิ่งนี้
찾아야 돼요. 렘넌트 통해서 일어날 일은 무궁무진하기 때문에 여러분들이 여러분 생각에 갇히지 말고
เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยผ่านแรมแน้นท์นะครับ
기도 계속 하셔야 돼요.
ไม่สามารถคาดการณ์ได้ เพราะฉะนั้นขอให้เรา
기도하겠습니다.
ไม่จมอยู่ในความคิดของเราและอธิษฐานครับ
하나님께 감사드립니다.
อธิษฐานด้วยกันครับ ขอบพระคุณพระเจ้า
앞으로 일어날 하나님의 생명의 역사에 동참하게 하심을 감사합니다.
ขอบคุณพระองค์ที่ให้เราอยู่ร่วมในการงานของชีวิตที่พระองค์จะทรงทำ
오늘 이 모임과 기도가 역사적인 시간이 되게 해 주옵소서.
ขอให้การรวมตัวและการอธิษฐานของเรานั้นจะเป็นเวลาที่หลงเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
아멘.